สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ 7 เดือน 9 ปี 68 นะครับผม สูตรเม็ดเดียวเมื่อวานนี้ก็เข้าเป็นพิเศษนะ พิเศษออกมา 25 25 ปกติไม่มา VIP ออกมา 55 นะ เมื่อวานนี้ผมให้5นะ5มา2ฮานอยนะ มา2ฮานอยเนาะแต่ว่าพิเศษนี่ผมไม่ได้เน้นนะ ผมเน้นปกติกับ V นะ เน้นปกติกับ V นะ VIP นะฮะอื่นก็ไม่ได้ออกมา55โอ้โห ไม่มี55นะ 55ไม่มีนะมีแต่25เป็นตัวเน้นนะ252นะ ถ้าพี่ๆท่านใดเอาไปจับพิเศษก็ ยินดีด้วยนะครับนะ จะหาอื่นไม่ได้เนาะ55เสียดาย อ่ะเลข5ก็มา2ฮานอยเลยเนาะ ก็มาตามกันต่อละกันสูตรนี้ก็เข้าต่อเนื่องเลยเนาะ อ่ะวันนี้ก็ขอให้มา ขอให้เข้าอีก ต้องมาอีกแน่นอน วันนี้นะมั่นใจ มาอีกแน่นอน เด่นนะครับ3ฮานอยวันนี้ก็จะเป็นเลขนี่เลย2วันนี้มี2มาแน่นอนก็จะมี2 4 2 8 2 9 2 5 2 7 2 0กันนะครับ21แล้วก็23นะไม่มีแต่26นะคงไม่มา26นะ26กับ22วันนี้2แน่นอนก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี2 4 2 8 2 9แล้วก็27นะครับ รอบที่เน้นนะครับก็จะเป็นพิเศษนะ พิเศษอันดับแรกเลยนะ มั่นใจพิเศษนี่แหละ ปกติ ไม่รู้สิไม่น่าจะมานะปกติเนี่ย ปกติจะจับก็ได้ไม่จับ นะสำหรับปกตินะจะจับก็ได้ไม่จับก็ได้ก็จะเน้นเป็นพิเศษอันดับแรกเลย ต่อมานะครับก็จะเป็น V นะ นี่แหละ2ฮานอยนี่แหละขอให้มีเลข2มานะ ก็จบไปแล้วสำหรับ หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว3นอยนะขอให้มาเนาะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ